โปรแกรมวิชาการพัฒนาสังคม เรามุ่งเน้นวิสัยทัศน์ มุ่งผลิตบัณฑิตให้มีคุณธรรม และจริยธรรม รับผิดชอบต่อสังคม และมีจรรยาบรรณในวิชาชีพ นักพัฒนาสังคมอันได้แก่ ความกล้าหาญ ความอดทน ขยันหมั่นเพียร ซื่อสัตย์ในการปฏิบัติงาน ด้วยบุคลิกภาพที่เป็นมิตร สุภาพอ่อนน้อมถ่อมตน มีภาวะผู้นำ มีความรู้แบบสหวิทยาการ สามารถนำแนวคิดทฤษฎี สำนักคิดทฤษฎีต่างๆ รวมทั้งภูมิปัญญาท้องถิ่น ไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาสังคม และประเทศ และนานาประเทศ โปรแกรมวิชาการพัฒนาสังคม มีสองด้านด้วยกันคือ หนึ่ง ความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของสภาวะการของสังคม เพื่อตอบโจทย์และแนวคิดทฤษฎีสังคม โดยเฉพาะสาขาวิชาสังคม แนวคิดทฤษฎีเกี่ยวกับสังคมมีความสำคัญเพราะว่า แนวคิดทฤษฎีจะช่วยให้นักศึกษาสามารถมองปรากฏการณ์ในสังคมไทยได้อย่างลึกซึ้งและรอบด้าน ในมุมที่แตกต่างกันออกไป สอง ความรู้ที่เกี่ยวกับความเป็นไปของสังคม ในการเรียนรู้จากประเด็นปัญหาที่สำคัญ เช่น ปัญหาทรัพยากรในสิ่งแวดล้อม ปัญหาในกลุ่มชาติพันธุ์ ปัญหาความหลากหลายทางเพศ ความสัมพันธ์ระหว่างชายหญิง หรือประเด็นปัญหากลุ่มชายขอบ ซึ่งเป็นกลุ่มด้อยโอกาสในสังคมไทย การเรียนที่สำคัญในโปรแกรมวิชาการพัฒนาสังคม มีทั้งการเรียนในห้องเรียน การเรียนในภาคสนาม ในพื้นที่ต่างๆ มีการเรียนรู้นอกสถานที่ โดยใช้หลักการลงพื้นที่ และศึกษาดูงาน เพื่อให้นักศึกษาได้เรียนรู้ และลงมือปฏิบัติกับสถานที่จริง ในสังคมไทยจำเป็นต้องมีบุคลากรที่มีคุณภาพในการเปลี่ยนแปลงของสังคมไปในทางที่ดีขึ้น โปรแกรมวิชาการพัฒนาสังคม เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสังคมไทยทิศทางที่ดีในอนาคต